อะไรกูชุบแป๊บนึงไอ้ที่นี่เดี๋ยว
ตายเหี้ย เฮ้ยเอาละไอรอนเรามาอาบน้ำด้วยกันดีกว่า
ไอ้เชี่ยนี่
เกย์ดีกูชอบ
โอ้ยฉันประมูลฉันขายด้วย
ไหนวะอ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยมันมีคน
มันขาย
เฮ้ย
ขายชุดชินจิด้วยเหรอ
ฮะอะไรนะ
ไอ้ขายชุดนักเรียนชินจิไอ้เหี้ย
มีนะ
ซื้อซื้อก็ได้พี่ไม่ต้องไปประมูลประมูลไม่ราคาเวอร์ชิบหายเหี้ย
ไอ้เหี้ย กูขี้ได้ด้วย ไอ้ <laughs> ฟีเจอร์ว่ะแม่ง
ใครมันกด ready ไม่ปิดวะ
ไอ้เอ้ย เปิดไมค์ดิ
ไอ้
กดบอก
ชื่อ ไอ้ชื่อจีนเนี่ยใครมันกด
กด ready ไอ้สัส
ready ไม่เป็นแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาลุมกูอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน ช่วยฆ่าไอ้นี่มันตายมันถึกอย่างว่าไอ้เหี้ย
<laughs> เขาลุมกูช่วยด้วย
กูรับดาบกูรับดาบโอ้ยกู
กูกูซี
take down เออเออโอ้ยกูมาเลงเออ
นาเทพไอ้เหี้ยกูฆ่านาเทพสุกไปว่ะสัตว์ใครไม่รู้
ได้สุดกู take down เลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนาเทพสุกว่ะ
มึงพวกมึง พวกมึงจุดจุดข้อมือซี
กูรู้แม่งเยอะไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยกูเกลียดตัวเหี้ยด้วยว่ะ เออเออลุมแม่งอีลุมแม่ง
เรียบร้อย เออเรียบร้อยลุกไปเลยไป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  อย่าอย่าอย่า
โอ้กูตัวเมลีสามตัวไอ้เหี้ยมึงเอาดิ
เออ โคตรมันเลย เดี๋ยวกูอยู่ข้างนอกให้เดี๋ยวกูคุมข้างนอก
โอ้โห พี่จ๋า
ตู้ไทซาร่าอยู่
นาเทพสุกแตกอีกแล้ว
อืมโดนกู execute แล้วกูก็ตายอ่ะ
เย้ยเอ้ยไทซาร่า
เข้าไปจุด
มีตัวสไนอยู่ยิงให้หน่อย
เอหน่อย อ๋อเขาออกมาแล้วเขา
ไปไม่ได้ปิดประตู ไอ้ปล้น
อ่าปืนกูเตะอ๋อปืนกู reload อยู่เตะเก่ง โอ้โหไปได้แต่ทิศ เออ
เรียบร้อย
<laughs> พี่จ๋า
จ๋ากูจะแตกนี่กูแตกมึงอย่างเงี้ย
โอ้ยสตอมกูใครเพื่อนใครศัตรูวะ
เดี๋ยวไปสิ ไปไหนมึงอะ
พี่จ๋าแตกแล้ว นาเทพสุก
เอออยู่ไปเสพบรรยากาศมาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยนาเทพสุก revenge นาเทพนาเทพสุก revenge ไอ้เหี้ย
โอ้ยกู triple kill อ่ะพวกมึง เจอกูรับดาบสองมือเหี้ย
บี ตัว
เก็บอยู่ คุมกูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเติมพลังงานเดี๋ยว
เตรียมตัว
เดี๋ยวคุ้มกันไปไปไป
กำลังไปเพนเทอร์ตามหลังกูอยู่
เดี๋ยวกูสับมันเอง
เออ
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
เออ เออเออวิ่งวิ่งวิ่งไม่ออกโอ้ยจริง
ตามไปคุ้มกัน
โอ้ย
เอ๊ะ โอ้โคตรมัน
ท่าอย่างเท่ ไอ้เหี้ยตัวดาบสองแล้วจริงเป็นตัวมะเร็งเหี้ย
ชิบหาย
อ้าว
แหมเกมดีจริงๆใช่เกมดี
โอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย หลักสี
โอ้โหสีอะไรนะสีของเล่นเหรอ
เฮียต้า
ของเล่นของผมเหรอ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เย่งหุ่นเย่งหุ่น
เดี๋ยวนะ
หุ่นราคาห้าบาท
มึงโดนเย่งแล้ว มึงโดน
เฮ้ยเอ้า
มึงโดนเย่งแล้ว
ไอ้เหี้ย
หุ่นราคาห้าบาท
เอ่อกูเป็นมะเร็งเลย
อ่า
สีที่สู้เขาไม่ได้อะมึงดูสีเขาซะก่อน
เออมึงสู้เหรอ โอ้คันตูดว่ะโอ้ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาคอนเทกต์ยังไว้อยู่เฉยๆไม่มีคนบอกคันตูดดิ
เออ
จริงๆอ่ะเฮียเข้าอยู่เนี่ย
อะไรของคุณ
ไปแพนทา
เออต้องแต่งแตกครับต้องแต่งแตกหนึ่งครับ
สองแตกเลย
โอ้โหโคตร toxic เลยกูเอ้ยแม่งไง มันมีเด็กคนหนึ่งอ่ะมาเคยมาคอมเมนต์ในช่องบอกว่ากี่คำกี่คำก็ไอสัตว์ไอเหี้ยอย่างงี้ไม่โดนแบนเลยนะเดี๋ยวผมจะลองพูดสุภาพบ้าง โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้มันเล็งเริ่มฉายแสงไอ้สัตว์
<laughs> เป็นเล็กไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูจีแม่งเลยนะเอา execute แม่งด้วยไอ้เหี้ยหมันไส้ไอ้สัส เอาไอ้เหี้ยแพนเทอร์เสือกอีก ทำไมตอน execute ไม่เอามาตาวะ
เอ้ยร้องเรียนเลยร้องเรียนเลยไอ้เหี้ย
นี่โดนลุมไม่ยิงลุมอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่เหมือน Warframe นะเว้ยไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาไปต่างก็ได้ไอ้เหี้ยเหมือนมาเอเปกก็ได้ไอ้สัตว์ เอเปกถึงแม้แบบไอ้เหี้ยตอนกำลังทำแบบเอามาตายไอ้เหี้ยแต่แบบไอ้ตอนหลุดลงมาเออไม่เอามาตายเลยพอว่าไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้หนูไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ยมะเร็งมะเร็งโดนกูมะเร็งเข้ากูแล้ว
ไอ้เลยด่า
เป็นสองเปอร์เซ็นต์ละ
มะเร็งเข้ากูแล้ว
มันลบมันลบมันจะถึงแล้วจะถึงแล้วไอ้เหี้ยมันเล็งมา
ถึงแล้วรถ
ที่รถ
รถสู้ๆรถ
กระสุนกูหมดทุกอย่างก็เดี๋ยวไอ้เหี้ย
กูล่ออยู่ไอ้สัตว์นี่ กูล่อแม่งอยู่ทุกคนโชคดี
ไปเลยได้แล้วได้แล้วดันรถอยู่ดันรถอยู่
ตายตายไอ้เหี้ยสไนตาย มันน่ารำคาญหวายดันรถดันรถดันรถไอ้เหี้ย
มันอยู่ แม่งไง ฟิวไม่สนสนออบเจกต์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
หล่อเหี้ยนี่เป็นตู่มันเล็งอย่างเงี้ยเลยไอ้สัตว์
จุดซี เดี๋ยวกูไปซีนะ
โอ้ยเอาหมอดิหมอแม่งจะตายแล้วโอ้
กูโดนยิงอย่างทุกทิศทางเลย
ตามถึงบ้านนะไอสัตว์คิดดู
โอ้ยเหี้ย
ตามเขาถึงบ้านนะเย้ เฮ้ยมี support วะเขามี support
เฮ้ยมันมันไม่โดนเออมันโดนแล้วไอ้เหี้ย
พี่จุดซี่
โอ้
เขามี support ไว้แม่ง
ไม่ดูกูเล่นตัวหมอแม่งละเฮีย
โอ้โหไอ้เชี่ยตัวช็อตไฟฟ้าตัวเหี้ยอะไรวะ
โอ้แม่งเอ้ยสามลุมหนึ่งอะโอ้
อย่าเพิ่งให้มันยึดได้อะไปยื้อไว้ ยื้อไว้อย่าเพิ่งให้มันยึดได้เราเกิดกัน
คือกูต้องรับบีเลยไหม
เออรับก็ไม่ทันอะไอ้เหี้ยแม่งไงเนี่ย แม่งไอ้แม่งเร็ว มันต้องแบบอย่าให้มันยื้อได้อะเอออย่าให้มันยื้อได้อะ ไอ้ตัวไหนจะไปยึดก็คือมึงยิงต่อมันอะอย่าให้มันยึดได้อะ
ยากเลยไอ้เหี้ย ทำไมกูไม่
เดี๋ยวกูไปแอบยึดเดี๋ยวกูไปแอบยึด
ไอ้เหี้ยอย่างนี้ไอ้สัตว์ไอ้ Panther นี่
ไอ้เหี้ยแม่งฟอร์มทีม e-sport กันแล้วเหรอวะไอ้สัตว์เอ้ย
กูแอบยึดเดี๋ยวกูแอบยึดอยู่กูได้แล้วได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วมึงมึง
ผมอยู่ผมจะอยู่
Panther ไล่ Panther ไล่ Panther ไล่ กูใส่กออยู่
แม่งมาแล้วแม่งมาแล้วแม่งมาแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์
เราไปหาสีอ่ะ
เออ
มาหน้าหมดมาหน้าหมดมาหน้าหมด
Panther ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย Panther ไม่กัดไม่ปล่อยสัตว์เออใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้วไอ้เหี้ย
อีตี อี
เรียบร้อย
แม่ง
ได้อีกลาวอะ
ยังเหนื่อย
ช่องกูเงียบเหงามากเลยเด็กไม่ดูแต่ Minecraft กูพยายามฉีกตัวเองจาก
ไม่แปลก
Minecraft อยู่ ช่องกูเงียบเหงามากเลยเด็กไม่ดูแต่ Minecraft กูพยายามฉีกตัวเองจาก Minecraft อยู่
ทำไมเราฆ่ากันช้าหรอวะกูเพิ่งรู้ตัวเนี่ย
กูพยายามอยู่มึงเขาต้องเข้าใจว่ากูไม่เคยเล่นเกมแนว พี วี พี
<laughs>
กูเล่นแต่ The Sims กับ Minecraft ไม่เปลี่ยนคำพูดกูเล่นแต่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลอยฟิลล่า
วี อาร์ Chat มาตลอดสามปีที่ผ่านมา <laughs> โอ้ยใครเสือกวะไอ้เหี้ยเอ้ย ขี้เสือกทำไมขี้เสือกกันจังเลยครับ
โอ้ยเฮ้ย
ทำไมขี้เสือกกันจังเลยครับ
เอ๊ะทำไมเราฆ่าแค่สองวะ
กูก็ไม่รู้
นารุคามิแม่งเล่งหัวกูเลยอะฮะ
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยมันมาทุกทิศเลยอะทั้งแกน Z แกน Y แกน X อะฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจากไหนอะ <laughs> โอ้จอกูเป็นลายหมดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยมันได้บานหน้า <laughs> มึงเข้าใจความรู้สึกไหมไอ้เหี้ยหันไปยังมีแต่เส้นกับกระสุนไหนอะเด้
เออเออหลอนแม่งเล่นอย่างนี้สุดแม่งปลดปล่อยสัญชาตญาณดิเว้ย
โอ้ยแม่งโลมากเลยนะไอ้ยี่พีอาร์มึงสอยตัวโลหน่อยก็ได้
พยายามอยู่ไม่มีหมอป่ะเว้ยเนี่ย
โอ้ เออ
พวกมึงรู้ไหมว่ากูต้องบวกกับตัว melee สองตัวเนี่ยแล้วกูสิ่งที่กูทำได้ก็คือกูแค่ทำได้แค่พุ่งอย่างเดียว
โอ้ยแล้วกูทำเหี้ยอะไรได้บ้างเนี่ย หกหกแล้ว
อย่าตายอย่าตายไล่ไล่ฮิวคนโลไล่ฮิวคนโล
หกหกแล้ว
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เอาไอ้นี่ก่อนนะแม่งทานซ้ำเนี่ยแม่งแม่งตัวเปาะ ไอ้เคียแม่งใส่กออีก
ไอ้เหี้ยคนยืนงงในดงป่าดงซากุระไอ้สัตว์เอ้ยมันอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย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 โดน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 
เงี้ยวะ
โดนโดนเออ
โอ้โห
โอ้โหไปทำไม่ทัน แม่ง
มันรู้ว่าเจ็ดเจ็ดไอ้เหี้ยแม่งสอยตัวฮิวเลย
ซ่อมหมดไม่มีตัวฮิว
ไอ้เหี้ยทำไมกูชอบกดชิปแล้วเก็บของวะแม่งเอ้ยถนัดไหมแต่ไม่ครับ
บ้าเด็กไหมครับ
ดึงไปครับเงี้ยมึงอยู่
ไม่มันชินไหนเหี้ยอ๋อเก็บของเข้าตัวกดชิปกูพยายามฉีกตัวเองจากไมค์ครับอยู่
มึงอยู่ไหมครับมาเกิน
ไอ้นายตายนายตายไอ้ตะมีไล่
เนี่ย ไฟตา เออดาโดโบสือตื้อดือตื้อตื้อดือ
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยจะตาย หมดทุกอย่างทุกหลอดไอสัตว์เอ้ย
ฮ่าฮ่าเพื่อนมึงตายแล้ว ไอตัวขวานไอรอนจัดการเลยของโปรดมึงอะ
ฮะ ที่ไหนล่ะไอสัตว์เอ้ย
ของกูพวกกูมาร์กไง
ไอ้เหี้ย กูช้าไอ้สัตว์ เอเนจีกูหมดอ่ะไอ้เหี้ย
กูแม่งเฮอริเคนไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ไหวเฮียแม่งเกาะแม่งหนา
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ไม่คือคือไม่ได้เว้ยกูไม่ได้กูโดนยิงเป้าไอ้เหี้ย
อืม
หนาเกาะหนาเกาะหนาไอ้เหี้ยมา
เอามาดิ เออ อ่ะเหลือตัวพวกเดียวมึงอะไอ้เหี้ยข้างหลังน่ะที่เหลือกี่ตี้เดี๋ยวตายไปแล้วสามสี่ตี้ไอ้ตี้นั้นก็ออกไปแล้วน่าจะหมดเกือบหมด map แล้วมั้ง
หมดแล้วเราจะเบียร์นะ
map หนึ่งมันเฉลี่ยประมาณเจ็ดตี้อะอะไรเลเซอร์ข้างหลังวะ
ปืนกูเอง
ปืนเล่นนะ
ลองดูอย่าปืนมันยิงไง
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้บ้าทดสอบปืนนี่แบบเฮ้ยปืนนี้มันยิงยังไงอะเพื่อนไหนไหนลองยิงสิโป่งไอ้เหี้ยอ๋อโทษทีฉันยิงใส่กระบาลนาย
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่มีระบบวันนี้ดิยิงวันนี้เลยไฟรีเฟนเนี่ยไฟรีไฟเนี่ย ไอ้ที่เราจะมาไหวไหมเนี่ยแม่งศัตรูเต็มเลยอะ ไหวแล้วมั้งฝ่าเพื่อน
โอ้แม่งอยู่ข้างใต้มึงต้องเข้ามาข้างในอ่ะเอ้ยเอ้ยสเตโกเตโกมีมีตัวอยู่มีตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันไป เอาไงเนี่ย เข้าไปแล้วเหรอเกะ
กูเข้ามาตีมาแล้วกูออกไป
ไม่ได้อ่ะไม่ไงนี่ไอ้เหี้ยแม่ง
มันมีมันมีมันมีแค่สองตัวนะมีแค่สองตัว
ไอ้เขียวไอ้ไอ้รอนรอน
อะไร
ไอ้รอแล้วตัวเอาตัวเตโกเลย
เดี๋ยวกูให้เจล่าไอ้ไอ้อาบิดเอง
อยู่ไหนวะ
แม่งแจมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมีสองตัวไอ้สัตว์
อืมสองตัวสองตัว
ไอ้เหี้ย energy ชอบหมดแต่สัตว์กูเยี่ยวใส่ได้ไหม
ได้ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ฟังหน่อยฟังหน่อย อะไร กูชุบแป๊บนึงไอ้ที่นี่เดี๋ยว
ตายไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึง คุ้มหน่อยมันตายไปไหนมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วไอ้นั่นหนีไปแล้ว
สสสเตโก้แม่งเลือดเหลือหนึ่งพิกเซลไอ้เหี้ย
เรามายัง โอเค
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปเดี๋ยวเตรียมออก
กูไม่รู้อ่ะมัน landing อยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เอาไว้นี่ก่อนไอ้เหี้ยแม่งยังไม่ตายเลย
เฮ้ยมันมีเพิ่มเหรอ
อ่า
ก็ไอ้ตัวนี้มันยังไม่ตายไง
หมดเดี๋ยวเตรียมออกเลย
เอาของเอาของก่อน
ตรงไหนวะ บีเหรอ
บีบีไป
ดีอ่ะ มึงกู้ของกู้ของเสร็จแล้วใช่ไหม
ฝากก็เลยมีใคร ของกูกูเสร็จแล้ว
เดี๋ยวไอ้รอนไปเรียกออกเลยก็ได้ ไม่ให้พี่อาร์ตออกเลยเลือดแม่งน้อยเฮีย
อ๋อ อย่ายิงนะไอสัตว์เออ
พี่อาร์ตเร็วรีบมา
เปิดเปิดกระชาเปิดกระชาโอ้เปิดกระชานี่ที่อะไรครับ โอเค
โอ้ยกูโดนกูโดนไอ้เหี้ยกูโดน กูโดนอ่านมุมไอ้เหี้ยเลย
ออกไปก่อนเลยเอาเกี่ยวออกไปก่อนเลยก็ได้ออกไปก่อนเลยก็ได้กูไม่ทัน
หนึ่งวันหนึ่งกูกำลังเรียกอยู่
มาแล้ว
กลางโลกกลางโลกกลางโลกรอนกลางโลกรอนกลางโลก
เออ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 อย่าอู
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนไอ้นี่ ไม่เห็นกูหรอกเว้ยกูลองหนอยู่กูลองหนอยู่
โหลซ้ำสองอ่ะเป็นยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไงว่ากูลองหนอยู่ไอ้สัส
เป็นยังไงล่ะโลซ้ำสองอ่ะเจอโลซ้ำสองของฉันเป็นไงเลย
เชี่ย
รุดก่อน
มันรู้แหละมันรู้แหละ
กูจะออกไอ้เหี้ยเอ้ย เอากูออกกูออกกูออกแล้วแล้วแล้วมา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 เร็วเข้าเข้า
ไอ้เหี้ยพวกมึงชนะแต่กูเร็วคนเดียวเลยเหี้ย